สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ถือโอกาสนะครับ มาพิจารณาหุ้นเกี่ยวกับความรักนะครับ ว่าด้วยหุ้นที่เขานะครับผลิต นะครับแล้วก็ นำเข้านะครับจำหน่าย นะครับ เรื่องของเวชภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวกับ ปศุสัตว์นะครับ ปศุสัตว์ก็สัตว์เลี้ยงนะครับ จำพวกไหนเพื่อนๆดูตามภาพเนี่ยมันมีทั้งหมูหมานะครับหมูหมาไก่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แมวเห็นไหมครับอ่าอย่างนี้นะครับ ก็อาศัย การทำธุรกิจเนื่องด้วยความรักความเมตตาความเอาใจใส่อย่างเงี้ยนะครับทั้งปศุสัตว์ก็คือพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงแล้วก็ จำพวกนะครับนอกจากปศุสัตว์แล้วก็ มันจะมีพวกหมาพวกแมวอย่างนี้นะครับก็อาศัยความเมตตาจิตนั่นเองนะครับ นั้นเราก็จะมาพิจารณากันนะครับอันนี้ครับหุ้น BIS นะครับ บริษัท BioSci นะครับ Animal Health จำกัดมหาชนนะครับ ผู้ผลิตเห็นไหมครับและนำเข้านำเข้านะครับแล้วก็จำหน่ายเวชภัณฑ์นะครับเวชภัณฑ์ก็เกี่ยวกับยานะครับ นะครับแล้วก็อะไรที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆนั่นนะครับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปศุสัตว์แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับพวกเพชรนะครับ พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยนะครับก็ ถือว่าเป็นเป็นเทรนด์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าคนไทยเราก็มี สัตว์เลี้ยงนะครับมีการเลี้ยงหมาเลี้ยง สุนัขนะครับไว้นะครับ เพราะว่ามันน่ารักมันคนเรานะครับหลายๆท่านก็รักสัตว์นะครับพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกกระต่ายพวกหนูพวกอะไรแล้วแต่นะครับอ่านี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าอยู่ในเทรนด์นะครับแต่ว่า อ่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็จะดูในส่วนของงบการเงินนะครับ ไอ พี โอ เข้ามาถือว่าโหดอยู่นะครับเพราะว่ามันอาศัยจังหวะและเวลาเข้ามาปีหกห้านะครับ ปัจจุบันปีหกแปดมันก็แค่สามขวบเองนะครับอนุบาลสามขวบ หุ้นตัวไหนที่อายุสักสามขวบเนี้ยนะครับ แสดงว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาฟาดกำไรไปสิบเอ็ดเด้งนะครับสิบเอ็ดเด้งก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนี่เป็นเทคนิคของการสร้างธุรกิจ เข้ามาขายคือคนที่เขาเป็นต้นคิดเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำกำไรได้นะครับแล้วคราวนี้ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่านักลงทุน ไอ พี โอ เนี่ย นะมันจะเกิด drawdown นะครับก็คือการลดลงของเงินทุนเนี่ยนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าสามบาทนี่ก็ นะครับเกิดดอดาวเนี่ยนะครับไป ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเปอร์เซ็นต์ดอดาว แต่ตรงนี้ก็คือสองบาทห้าสิบแปดนี่มันต่ำกว่าสามบาทเนี่ยมันก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้ เราในฐานะที่เป็นนักลงทุนที่มีสติปัญญาในหุ้นเป็นของตนเองเนี่ยเราก็ถือโอกาสในจังหวะที่วิกฤตเศรษฐกิจหรือว่ามันราคามันลดต่ำจาก ไอ พี โอ เนี่ยมันมาเข้าสู่โหมด การพิจารณาของเรานะครับโดยที่ตัวเลขมันจะไม่โกหกเรานะครับส่วนหนึ่งเลยนะครับเราก็ดูในส่วนของมูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรที่บริษัททำได้ถือว่าค่อนข้างจะยุติธรรมนะครับ นะครับก็คือ ประมาณ เก้าจุดห้าแปด เท่านะครับสิบเท่าก็คือยุติธรรมเป๊ะเลยถ้าตรงนี้ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดก็คือนะครับ อาจจะยุติธรรมหรือแพงหรืออาจจะถูกก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่า มุมมุมมองระยะยาวนะครับมันมีอัตราการเติบโตไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับราคาในกรอบสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับหนึ่งปีนะครับห้าสิบสองสัปดาห์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยสูงสุดสี่บาทยี่สิบสี่ต่ำสุดสองบาทสามสิบแปดนะครับตอนนี้อยู่ในโซนล่างนะครับเพิ่มขึ้นมาแค่ยี่สิบสตางค์เองนะครับอันนี้มูลค่าตามบัญชีก็ถือว่ายุติธรรมอยู่นะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด ใกล้เคียงกับคำว่าหนึ่งสุดๆเลยนะครับ คราวนี้นะครับในส่วนของ พี อี ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับมันก็จะประมาณนี้นะครับคราวนี้เราดูว่านะครับใครเป็นผู้ถือหุ้นอะไรยังไงนะครับนี่ก็ บี เอส Group นะครับเป็น เป็นธุรกิจครอบครัวอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าเราดูจากจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเห็นนะครับว่าสัดส่วนการถือหุ้นนะใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับพอเราพิจารณาจากตรงนี้เราก็จะทราบนะครับว่า มันมีสัดส่วนเป็นยังไงนะครับพวกเราก็ดูนามสกุลอย่างนี้นะครับถ้าพวกเราเห็นนามสกุลอย่างนี้พวกเราก็ไปดูว่านามสกุล เหล่านี้นะครับมีใครซื้อถือลงทุนในหุ้นอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างนี้เห็นไหมครับเออเพื่อนๆพอเห็น นามสกุลนะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาแล้วอ๋อนะครับอันนี้เป็นเสี่ยเสี่ยยักษ์นะครับคุณวิชัยวชิรพงศ์นะครับ ก็เป็นเซียนหุ้นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้เราดูในส่วนของผู้ถือหุ้นไปแล้วนะครับสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ก็โอเคอยู่นะครับน่าน่าสนใจอยู่ทีเดียว นะครับในการเราพิจารณาเราดูว่าหุ้นจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับเข้ามาปีเห็นไหมครับหกห้า ปีของหกสองครั้งหกเจ็ดสองครั้งหกแปดก็สองครั้งเนี่ยเป็นหุ้นจ่ายปันผลปีละสองครั้งแล้วก็มีการเติบโตของการจ่ายปันผลที่ชัดเจนเลยนะครับนี่ก็คือมีโกรทนะครับมีอัตราการเติบโตของปันผลนะครับอันนี้เราต้องมองหาหุ้นที่มันเติบโตนะครับรายได้โตกำไรโตปันปันผลเพิ่มหรือมีโกรทนั่นแหละ อันนี้เราไปดู ในส่วนของ งบดุลกันบ้างว่าบริษัทเนี่ยมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอนะครับถ้าแข็งแกร่งเนี่ยสุดๆเลยก็ ซี อาร์ สภาพคล่องเนี่ยควรมากกว่าหรือเท่ากับสองขึ้นไปนะครับอันนี้นะครับ ไอ พี โอ เข้ามานะครับก็ไม่หลุดไม่หลุดสองกว่าเลยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับในส่วนของ สภาพคล่องนะครับเราต้องดูประกอบกับหนี้สินด้วยว่ามันต่ำกว่าหนึ่งต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ไหมอันนี้สบายหายห่วงเลยนะครับ นั้นพอเราดูจากตัวเลขตรงนี้ปุ๊บเราก็ไปดูคุณภาพของวงจรเงินสดที่นำไปสู่งบดุลเนี่ยนะครับงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดอย่างเงี้ยนะครับมันมันเป็นงบดุลที่มีคุณภาพหรือว่ามันสอดไส้ยอดแย่อะไรไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็ก็โอเคนะครับอ่าถือว่าตัวเลขก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ นะครับสองเดือนกว่ากับสองเดือนโดยประมาณเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้ก็อำนาจต่อรองก็เขาเป็นพูดง่ายๆก็คือตัวเองนะครับอืมเป็นลูกน้องของบริษัทที่ตัวเองเอาสินค้ามาขายอีกทีเนี่ยก็มีอำนาจต่อรองต่ำกว่าเจ้าหนี้การค้าคือต้องต้องชำระนะครับเร็วกว่าที่เงินเข้า สู่บริษัทกิจการนะครับเงินไหลออกจากกิจการเนี่ยไวกว่าสักสิบกว่าวันนะครับก็ถือว่าด้วยสภาพคล่องทางการเงินหรือฐานะทางเงินระดับสองเท่ากว่าเนี่ยเอาอยู่สบายเลยนะครับไม่มีปัญหา เรามาดูวงจรเงินสดเอ่อวงจรเงินสดแล้วเรามาดูกระแสเงินสดบ้างนะครับบริษัททำธุรกิจแล้วมีกำไรไหมเห็นไหมครับลงทุนใหม่ๆ ไอ พี โอ เข้ามาปีหกห้า หกหกเนี่ยชัดเจนเลย ว่าขาดทุนปีหกเจ็ดเนี่ยเห็นไหมครับมีกำไรนั่นแหละจึงทำให้ราคา ไอ พี โอ หกบาทเนี่ยมันหลุดร่วงลงมาเหลือแค่สองบาทกว่าแต่ปีนี้เราเห็นแนวโน้มแล้วนะครับว่าโอเคกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มสะท้อนอยู่ในงบกระแสเงินสดแล้วนะครับทำธุรกิจนะครับอันนี้ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนเนี่ยอันนี้ขายทรัพย์สินนะครับถ้าเป็นลบเนี่ยก็คือ โอเคดีนะครับแต่ถ้าเป็นบวกเนี่ยขายทรัพย์สินกินแน่นอนนะครับหรือไม่ก็คือ บริษัทลูกนะครับแบ่งกำไรมาแต่ตรงเนี้ยยังไม่เห็นบริษัทลูกนะครับ คราวนี้ในส่วนของ งบนะครับ กิจกรรมการจัดหางบหาเงินเนี่ยนะครับงบกระแสเงินสดเนี่ยแล้วก็อันนี้ ไอ พี โอ เข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนเนี้ยนะครับก็มีการจ่ายปันผลต่อเนื่องอยู่นะครับก็โอเค คราวนี้เราไปดูในส่วนของภาพรวมกันนะครับเราดู การดำเนินงานของ Q คิว สอง นะครับหกเดือนเนี่ยนะครับไตรมาสสอง หกเดือนเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหมครับ ปีที่แล้วเนี่ยคือเก้าสตางค์ปีนี้สิบเอ็ดสตางค์ก็ถือว่าโตขึ้นนะครับพูดถึงว่ากำไรสุทธิเติบโตขึ้นนะครับอันนี้คือวัดกัน Q on Q นะครับไตรมาสต่อไตรมาสก็คือหกเดือนต่อหกเดือนปีที่แล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูภาพรวมนะครับของ บี ไอ เอส นะครับ Bioscience กันนะครับราคาปิดตลาดวันนี้นะครับก็คือ สองบาทห้าสิบแปด นะครับอันนี้ก็ในส่วนของ งบนะครับภาพรวมเนี่ยเราดูอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับอันนี้ส่วนของงบดุลนะครับ อันนี้ ไอ พี โอ เข้ามาก็โอเคเลยนะครับคราวนี้รายได้เป็นยังไงบ้าง หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ สองพัน กว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ารายได้มันเติบโตขึ้นนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดอยู่นะครับระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ อ่าไม่ได้แบบโตแบบก้าวกระโดดนะครับค่อยเป็นค่อยไปก็อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ คราวนี้เรา ดูในส่วนของกำไรสุทธิบ้างเป็นยังไงนะครับในส่วนของรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแต่กำไรสุทธิเนี่ยลดลง นะครับลดลงจากไหนจากที่ก่อนที่จะ ไอ พี โอ เข้ามาด้วยซ้ำไปทั้งๆที่รายได้นะ ต่ำกว่านิดหนึ่งนะครับอันนี้ทำให้เราทราบว่านะครับค่าใช้จ่ายมันมันสูงขึ้นนะครับค่าใช้จ่ายสูงขึ้น อันนี้ก็ในส่วนของกำไรสุทธิก็อาจจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับห้าสิบกว่าล้านหกสิบกว่าล้านนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็มากขึ้นหน่อยนะครับ อันนี้เราดูในส่วนของความรู้ความสามารถของผู้บริหารอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับอันนี้นอกตลาดเราไม่ว่ากันละนะครับพอเข้ามาในตลาดปุ๊บอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับแปดถึงสิบสอง ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้เป็น growth อะไรเลยนะครับไม่ได้เป็น growth stock หรือหุ้นเติบโตเลยนะครับเออเราเราไม่เห็นภาพเติบโตแบบแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไม่ไม่มีเลยนะครับรายได้โตแต่ว่ากำไรสุทธิไม่โตเลยดูจากความรู้ความสามารถแล้วคู่แข่งในตลาดนอกตลาดมันเป็นแค่ธุรกิจซื้อมาขายไปหรือว่าค้ากำไรส่วนต่างนะครับนำเข้าจากต่างประเทศผลิตบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค้ากำไรส่วนต่างซื้อมาสิบบาทขายสิบสองอะไรเงี้ยนะครับเราไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นเป็นธุรกิจที่ใครๆก็ทำได้นะครับใครๆก็ทำได้มันไม่ได้มีความได้เปรียบ ในเชิงการแข่งขันคนอื่นทำไม่ได้ลอกเลียนแบบไม่ได้ไม่ใช่นะครับอันนี้เราไปดูความมีน้ำใจว่าจ่ายปันผลเป็นยังไงเข้ามาในตลาดใหม่ๆนะ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วเพิ่มขึ้นสามเพิ่มขึ้นเป็นห้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นหุ้นในอุดมคติในเชิงของการจ่ายปันผลอย่างที่เราดูนะครับเราเห็นเลยโกรทของปันผลนี่ชัดเจนนะครับแต่ว่ารายได้โตนะครับแต่ว่ากำไรสุทธิยังยังไม่เห็นภาพชัดนะครับมันอยู่ในระดับประมาณเนี้ยครับ เห็นไหมครับยี่สิบสตางค์ต่อหุ้นสิบหกแล้วยี่สิบสตางค์ต่อหุ้นก็จะประมาณยี่สิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับก็ถือว่าทรงๆนะครับแต่ว่าปันผลโอเคเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจแล้วเพราะว่าราคามันหลุดร่วงจากเห็นไหมครับ เจ็ดแปด บาทเนี่ยลงมาเหลือสองบาทกว่านะครับงั้นถ้าคำแนะนำนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ อ่า สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับก็คือถ้าแนะนำนะครับก็คือแนะนำเป็นพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับพอร์ตเกษียณรวยอย่างมีความสุขนะครับแนะนำก็คือเก็บนะครับเก็บระยะยาวอย่างเนี้ยนะครับเออถ้าท่านใดนะครับชื่นชอบนะครับการลงทุนระยะยาวอย่างเงี้ยอันนี้เราเราหวังผลได้ได้สองส่วนเลยสองต่อก็คือหนึ่งก็คือในส่วนของปันผลนะครับน่าจะอยู่แต่ระดับประมาณ สี่ ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับในส่วนของตัว D ดี ไอ วาย นะครับ Dividend Yield เนี่ยนะครับ เออในส่วนของ Capital Gain นะครับในส่วนของ Capital Gain เนี่ย นะครับ Capital ก็อาจจะนะครับ เห็นอยู่สัก นะครับอาจจะสัก สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็ลุ้นกันยาวๆนะครับ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตนะครับ อันนั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าราคาจาก สองบาทห้าสิบหก อาจจะกลับขึ้นไปที่ สี่บาทก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่า นะครับผลประกอบการการดำเนินงานในอนาคตเนี่ย มันกำไรสุทธิต่อหุ้นมันเพิ่มขึ้นไหมก็มีโอกาสนะครับ แล้วก็ราคายุติธรรมนะครับจากเห็นไหมครับ พี บี วี สามเท่าสองเท่าเนี่ยนะครับตอนนี้คือราคาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับโดยโดย ปกติแล้วเราเห็นหุ้นแบบนี้นะครับก็อาจจะพิจารณาได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มูลค่าตามบัญชีเนี่ยสองบาทหกสิบเอ็ดแต่มูลค่าตามราคาตลาดอยู่ที่ สองบาทห้าสิบหก สองบาทห้าสิบแปดนะก็ถือว่ายุติธรรมกันนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับให้ไปอ่านศึกษารายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจที่จะซื้อถือลงทุนระยะยาวเพื่อนๆจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าโอเคหุ้นเกี่ยวกับปศุสัตว์บ้างนะครับพวกสัตว์เลี้ยงนะครับหมูหมากาไก่แล้วแต่เห็นไหมครับน่ารักน่ารักเนี่ยจะเป็นเทรนด์ไหมคนมีลูกน้อยและมีสัตว์เลี้ยงเยอะอะไรเนี่ย ถึงจะมีลูก ไม่มีลูกนะครับก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับเอออันนี้ก็อาจจะเป็นเทรนด์ตัวหนึ่งในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆนะครับรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งๆขึ้นไปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับ